<laughs> โอ้ยออกหมดเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยออกหมดแล้วครับปลาดุกอ่ะ โอ้โหมัน ดูสิครับดูสิครับสัญชาตญาณเนาะเขาไม่อยู่จริงๆครับ โดดข้ามเฉยเลยอ่ะ เออ โอ้ยโดดเฉยเลยครับโดดสูงครับ นั่นนะนั่นนะครับ อึ๊บเอาเอาเอา โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วทำไงเนี่ย อึ๊บ <laughs> โอ้ย โดดออกหมดแล้วครับ โอ้ยไปอีกแล้ว โอ้ไม่เหลือแล้วอะ ไปอยู่ฝั่งโน้นก็ไปโดดต่ออีก อืม เอามาแล้วมาแล้ว โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ เออผมคงไม่ลงเหรอผมลงไปใหม่นะครับเนี่ยเอาไอ้ทางมะพร้าวไปปิดไว้ โอ้วันนี้มันออกสองวันนะดูท่า ดูครับดู ดูครับดู เรื่องไรเรื่องหามันจะกินเนาะมันกลัวแล้วก็ยังจะออกอีกต่างหาก มาแล้วครับ ไม่เหลือแล้วครับไม่เหลือแล้วครับ ตรงไอ้ตอนแรกออกที่ตรงตรงที่ทางมะพร้าวนะครับเพราะมันต่ำเนาะ ก็เลยเอาทางมะพร้าวไปปิดไว้ ตอนนี้มุมนี้คิดว่ามันสูงอะมันจะออกไม่ได้ <laughs> ที่ไหนได้ บางตัวนี้ก็โดดทีเดียวเลยนะครับ เด้งดึงตกข้างนอกเลย โอ้โหมันสุดยอดจริงๆปลาดุกนี้ อืม ดูนะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คงจะมีหลอดรอดบ้างนะเดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็หยุดเองแล้วมั้ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาลองอีกทีสิ ลุ้นครับลุ้น บางตัวก็ข้ามไปฝั่งโน้นแล้วก็ไปเจออยู่ฝั่ง ไปอยู่กับช้างโน้นเออกับช้างโน้นกำลังจะปลาหมอลงอ่ะมันจะกินกันไหมเนี่ย เห็นไหมครับโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว คงจะเหลือปลาหมอครับปลาหมอมันโดดไม่ได้ ปลาดุกมาแล้วมาแล้ว ปลาหมอปลาหมอเห็นไหมครับปลาหมอตัวใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาหมอตัวใหญ่อยากออกเหมือนกัน ปลาหมอมันต้องอาศัย มันโดดไม่เป็นเออมันโดดไม่สูง มันต้องอาศัยการแถขึ้นไป แถเหงือกขึ้นไปใช่ไหมภาษาเขาเรียกปลา เห็นไหมครับปลาหมอตัวเนี้ย นู่นปลาดุกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องทำอะไรมั้งวันนี้เนาะฝนก็มาอีก ดูปลาออกดีกว่ามาอีกแล้วหนึ่งตัวเห็นไหมครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะการให้เขาไปอยู่ในที่กักขัง ฉะนั้นเราอย่าว่าแต่คนเลยแม้แต่ปลายังไม่อยู่เลยเนาะ กลุ่มคนที่เล่ร่อนเนาะกลุ่มคนไร้บ้าน เขาก็อยู่ในที่ของเขาอยากอยู่อ๋อจะให้เขาไปอยู่ในที่จำกัดเขาก็ไม่ไป ปลาก็เหมือนกัน เขาเคยอยู่ในสระใหญ่ๆเห็นไหมครับกระโดดขึ้นอีกแล้ว ในบ่อใหญ่ๆเห็นไหมครับเนี่ยเขาอยู่บ่อใหญ่ๆ พอเขามา ในกรอบสี่เหลี่ยม ไม่อยู่เลย เออปลาหมอตัวนี้ อ้าวใครอยากได้ปลาดุกรีบไปด่วนเด้อ พอวินัยเอ้ยอยากได้ปลาดุกไปเอาด่วนเด้อนี่ เอาได้บ่ล่ะ อยู่ในกระชังแล้วนี่ ออกหมดแล้ว ไม่เป็นไรอึดเอาเอาเอา โอเคนะครับดูปลาหมึกปลาดุกกระโดดก่อน ผมก็จะไปทำงานผมแล้วไม่งั้นไม่ต้องทำปล่อยมันตัวไหนมันออกได้มันออกไป ตัวไหนอยู่ก็ เอาไว้เป็นปลาแดดเดียวต่อไป นู่นอ่ะนู่นมาเป็นฝูงเลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น หัวสลอนเลยไหมครับอึ๊บไปเรียบร้อยเห็นไหม <laughs>